สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของท่านที่เกิดทั้ง 12 ราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพเจ้าลาขึ้นมานะคะ ในแง่ของการทำงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ งานที่คุณทำแล้วผลงานที่คุณเคยทำทิ้งเอาไว้นะคะ มีเกณฑ์ได้กลับมาแก้ไขหรือกลับมาสะสางงานเก่าๆให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลในแง่ของการทำงานที่ รวมกันเป็นทีม การทำงานเป็นหมู่คณะนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือหรือการร่วมมือร่วมใจได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็พยายามตรวจงานคุณให้รอบคอบนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีการแก้ไขบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ในแง่ของคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ เป็นพวกที่ค้าขายวัสดุสินค้าค้าขายของเก่านะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการค้าขายสินค้าก่อสร้างนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็จะมีลูกค้าให้การสนใจและให้มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยนะคะ รันไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ในแง่ของการเงินนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ เขาบอกว่าการเงินมีเรื่องของภาระใหม่ๆ ภาระหนักๆนะคะ ให้คุณต้องแบกรับอาจจะเป็นภาระของคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ในเกณฑ์การลงทุนเพิ่มนะคะ ระวังในเรื่องของคู่สัญญาและหุ้นส่วนให้ดีค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าคุณจะเสียเปรียบนะคะ ถ้าเกิดว่า ยังประวิงเวลารอได้ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนถึงค่อยพูดกันถึงเรื่องของการลงทุนจะดีสักกว่านะคะ ในแง่ของความรักนะคะ เขาบอกว่าความรักเนี่ยนะคะ คนที่ โสดอยู่นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวหรือการติดต่อกับคนรักเก่าด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการรักเก่าๆหวนกลับคืนมาอีกครั้ง แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวกันสักเท่าไหร่ นอกจากกระทบกระทั่งกันเอง ในครอบครัวด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดูให้ดีๆ ระวังให้ดีๆ อย่าพยายามปะทะอารมณ์กันให้มาก โดยเฉพาะกับเรื่องของเด็กๆนะคะ ก็จะก่อเป็นชนวนทำให้เกิดปัญหาบานปลายกันได้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ